สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ที่สวนผมเนสลี่นะครับ เห็นกระป๋องนี้ไม่ได้ไปขอทานนะครับ เดี๋ยว จะพาไป ลุยป่าสักนิดหนึ่งไปเก็บ เมล็ดปงกัน ครับ เมื่อเช้าบังเอิญเดินมาเห็นแล้วมันหล่นแล้วนะครับ ทางเข้าก็จะรกนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น Secret Secret อ่าเห็นไหมฮะ อันนี้ข้างหน้านะ นี่ ได้แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกเลยของผมนะ ที่ ไปได้ อันนี้เป็นอ่า Cycas bifida นะครับ bifida อันนี้ผสมแล้วนะครับ ผสมแล้ว ผสมแล้ว แล้วก็เม็ดแก่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มหล่นแล้ว ถ้าไม่เก็บปุ๊บ เดี๋ยวจะ ไม่นกก็หนู ไอ้ตรงนี้แหลมมากเลยเนี่ย แล้วผมก็ต้องมองผ่านกล้องนะ อ่า ไม่รู้ว่าจะได้กี่เม็ดนะครับ ปีแรกนะครับ ปีแรก ที่ได้มา จริงกระถางก็ไม่ใหญ่นะ ใส่กระถางแค่ สิบนิ้วเองนะครับ ก็ จริงตัวไบฟิด้ามันจะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่บังเอิญ เราปลูกไว้ในกระถางก็ให้ผลผลิตได้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ ก็สวยดีนะครับ สาตั้งใจผสมมาเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าต้นเล็กๆนี่ ให้ผลผลิตได้ดีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเม็ดก็ประมาณ นิ้วโป้งนะครับ เม็ดประมาณนิ้วโป้งนะครับ อันนี้เก็บเสร็จแล้วนะ ลืมไปว่าบางคนอาจจะไม่ยังไม่รู้จักอ่า Cycas bifida ก้านมันจะขึ้นชูตั้งขึ้นแบบแนว เก้าสิบ องศานะครับ พูดไปแล้วก็ยังไม่เคยเจอ นี่ อันนี้ครับ อันนี้เป็นใบมันนะครับ เป็น Cycas อ่า bifida ใบมันออกจะ ต้นนี้ใบมันขอบมันจะหยักนะครับ ที่เป็นใบเขาเขาว่าใบ เนี่ยก็เป็นคู่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคู่ๆเขาเรียกว่าเป็นใบฟิด้า ต้นหนึ่งก็จะมีประมาณสัก สองก้านสามก้านนะครับ อันนี้เป็นเดเบานะไม่เกี่ยว เดเบา ยังไม่ได้ให้ผลผลิตเลยนะครับ อ่าอันนั้นเป็นไมโชนะต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เป็นไมโช ต้นใหญ่มาก อันนี้อยู่ในกระถางสิบห้านิ้วนี่แต่หัวมันน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบนิ้วเล่นกระถางแตกไปแล้ว ครับ นู่น ขึ้นสูงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องหาที่ครับเดี๋ยว พอมีที่แล้วเดี๋ยวก็จะ หาที่วางให้มันใหม่เอาไปปลูกใหม่ แล้วก็ผมก็เอาพวกซาเมียมา ไว้ด้านล่าง ครับอันนู้นก็อันนู้นก็ผสมไว้นะครับ ซาเมียเรา ครับ ตอนนี้ก่อนครับสวัสดีครับ